รยากาศในร้านคือร้านจริงๆโคตรกว้างอ่ะ คือมีทั้งซ้ายทั้งขวา คือด้านหน้านี่เป็นแบบห้องยาวนู่นเห็นปะ ยาวไปนู่น และนี่รายการเมนูที่เราจะเลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะสั่งอะไรดี เพราะว่ามากันเยอะมาก อันแรกก็เป็นโรตีไปก่อน แล้วก็นี่เขามาแล้ว สั่งเป็นเซตจานเลย ก็จะมีเซตคู่เนื้อ แล้วก็เราเพิ่มไข่ดาวไปด้วยเพื่อความฟิน แล้วก็นี่เป็นแบบถั่ว เออ แต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันนะนี่ และนี่โรตีจอนไก่ จริงๆมันก็เหมือนคล้ายๆเบอร์เกอร์นี่แหละ มันก็แค่เอาเนื้อสัตว์ใส่เข้าไปในขนมปัง แล้วก็จัดไข่ลวกกันฟินๆไปเลยนี่ กินให้อร่อยมันต้องใช้มือแบบนี้ วิธีการกินเขาต้องใช้มือนะจ๊ะ ต้องใช้มือ อ่ะ ฉีกแล้วก็จิ้ม ดมนิดนึงว่ามันรสชาติยังไง จะบอกว่าฟินมาก และเมนูเครื่องดื่มพวกนี้ก็จะเป็นพวกกาแฟนมแพะ ชานมแพะ ชาชักต่างๆ คือจะบอกว่า